พ่อรับฆ่าลูกโบกปูนหมกไว้บ้านสารภาพหลังถูกจับทำร้ายลูกอีกคน กันจอมพลังได้โพสต์ข้อความว่าตกใจมากหลังจากวันที่ 10 กันยายนผมบุกไปช่วยน้องอายุ 12 และ 4 ขวบถูกพ่อทำร้ายเอาไฟแช็กลนทั้งตัวได้สำเร็จแต่พ่อหลบหนีตำรวจจึงตามตัวพ่อจนเจอล่าสุดผมได้คุยกับผู้กำกับพ่อรับสารภาพเพิ่มว่าได้สังหารลูกอีกคนแล้วโบกปูนฝังไว้ที่จังหวัดกำแพงเพชรตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังขึ้นฮอไปกำแพงเพชรครับทีมข่าวสอบถามไปยังนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังเปิดเผยว่าในกรณีที่เคยช่วยเหลือเด็กหญิงอายุ 4 ขวบและ 12 ขวบเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนโดยในวันนั้นที่ลงพื้นที่สอบถามแล้วทราบว่ามีลูกทั้งหมด 3 คนแต่สามารถไปช่วยเหลือได้เพียง 2 คน ส่วนอีกคนหายตัวไป ล่าสุดตัวพ่อเด็กเพิ่งให้การรับสารภาพว่าลูกอีกหนึ่งคนที่หายตัวไปได้เอาร่างไปโบกปูนไว้ที่บ้านในพื้นที่ตำบลบ้อมจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งจากข้อมูลการรับสารภาพของพ่อเด็กมีรายงานว่ามีแม่เด็กเป็นคนไปซื้อปูนให้ หลังจากนี้ตนเองจึงอยากจะจี้ถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแม่ของเด็กเข้าข่ายให้การสนับสนุนช่วยเหลือพ่อเด็กในการกระทำความผิดหรือไม่ เหตุการณ์นี้สืบเนื่องจากชาวบ้านในซอยพหลโยธิน 48 ร้องเรียนเพจกันจอมพลังให้เข้าช่วยเหลือเด็กหญิงวัย 4 ขวบที่เคยถูกพ่อแม่ทำร้ายร่างกายและนายกันพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังเคยเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงวัย 4 ขวบนี้เมื่อปีที่แล้วมาแล้วหนึ่งครั้งมาปีนี้พ่อเลี้ยงก็ยังคงก่อเหตุทำร้ายร่างกายจนเพื่อนบ้านทนไม่ไหวขอความช่วยเหลืออีกครั้ง วันนี้พบว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.พร้อมด้วยนายกันจอมพลังและทีมงานได้เข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัย 4 ขวบถูกทำร้ายอีกครั้งตามร่างกายมีร่องรอยเขียวช้ำและเป็นบาดแผลคล้ายถูกของมีคมเจ้าหน้าที่จึงนำเด็กไปดูแลที่บ้านพักเด็กของพมและนำตัวพ่อเลี้ยงและแม่เด็กไปสอบปากคำขณะเดียวกันพบว่านายกันยังเคยช่วยเหลือเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายภายในซอยพหลโยธิน 48 แยก 11 อีกรายแต่ขณะเข้าช่วยเหลือพ่อเลี้ยงหนีไป ล่าสุดตำรวจสน.บางเขนได้ควบคุมตัวพ่อเลี้ยงของเด็กรายนี้มาสอบปากคำโดยพบว่าพ่อเลี้ยงของเด็กให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุตีเด็กจริงแต่ยังไม่บอกเหตุผลเพราะอะไรทำไมต้องตีเด็กแต่ทั้งนี้พ่อเลี้ยงสารภาพกับพนักงานสอบสวนว่านอกจากตีแล้วยัดงอมีการฆ่าลูกอีกคนที่จังหวัดกำแพงเพชรโดยฆ่าแล้วนำไปโบกปูนเพื่ออำพรางศพโดยไม่มีใครรู้ว่าได้ลงมือฆ่าลูกคนนี้ไปแล้วซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนสน.บางเขนได้ควบคุมตัวพ่อเลี้ยงรายนี้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปชี้จุดโบกปูนในพื้นที่หมู่ 15 ต.บ่อถ้ำบ้านคลองใหม่พัฒนา กำแพงเพชร